Nation TV ภูมิใจเสนอ Reality การลงทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศ พิชิตรางวัลกว่า 1 ล้านบาท Super Trader Thailand Season 2
กลับเข้าสู่ช่วงของ Super Trader Thailand Season 2 นะคะ ช่วงนี้ค่ะเราอยู่ในช่วงของระยะเวลาในการนำผู้เข้าแข่งขันที่จะลุ้นนะคะ การเข้ารอบแบบ NAV มาพูดคุยกันนะคะ คุณก้องคะสำหรับวันนี้เป็นตัวแทนจากทีมไหนบ้างคะ
ต้องบอกว่าเมื่อวานมาไปแล้ว 2 ทีมนะครับวันนี้เราเชิญมาอีก
ค่ะ
2 ทีมนะครับ จากฟินิกซ์นั่นเองแล้วก็เวฟไรเดอร์นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณชาลินีจากฟินิกซ์แล้วก็คุณวรวิทย์จากเวฟไรเดอร์นั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นอีก 2 ท่านที่ลุ้นเข้ารอบแบบ NAV
ค่ะ
8 คนนะ ตอนนี้อยู่อันดับที่เท่าไหร่แล้วถามฟินิกซ์ก่อน
อยู่อันดับที่5ค่ะ
อันดับที่ 5 เฮ้ย มีลุ้นนะครับผม NAV
NAV เท่าไหร่คะ
ค่ะ
ประมาณเท่าไหร่
ตอนนี้อยู่ประมาณ15ค่ะ
15% นะครับทางด้านเวฟไร
ค่ะ
ตอนนี้
เดอร์ล่ะครับ
อยู่ที่3ครับ
ที่
ครับ
3 นะครับผม โอ้โห
NAV 30
30 นะคะ
ติด top กันเลยนะครับ ต้องเชิญมาคุยกันหน่อยนะ
ค่ะ
ก็จากแต่ละทีมต้องบอกว่าคุณน้ำชาเคยมาพูดคุยกับเราแล้วในรายการนะตอนนั้นมาในฐานะอะไรเอ่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นติด1ใน2ของทีมค่ะ
เป็นตัวแทนของทีมฟินิกซ์นั่นเอง
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นความหวังของทีมฟินิกซ์เลยครูไก่
ตอนนี้ทีมฟินิกซ์เหลือลุ้นกี่คนคะ
ค่ะ
เหลือทั้งหมดเป็นเสร็จประมาณ 1 ท่านถ้วน
ค่ะ
นะครับผมก็คือ
คือลุ้นแบบ NAV ใช่ไหมคะ
ใช่ก็คือคุณน้ำชานั่นเองนะครับ
ค่ะ
เป็นไงครับกดดันไหมฮะ
ก็นิดหน่อยค่ะแต่ว่าเราก็พยายามอยู่ในเกมของเราอะค่ะ
ยังเล่นตามแผนอยู่ครูไก่
ค่ะ
train มาดีมากนะครับผมทางด้าน
ค่ะส่วนทีม Wave Rider ล่ะคะ
เวฟไรเดอร์ล่ะ คุณฟุก เข้ามาแต่ไม่ได้ฟุกนะ
ค่ะ
ครับ
เข้ามาด้วยฝีมือชื่อฟุกแต่ว่าไม่ได้ฟุกเป็นยังไงบ้าง
ครับ
เข้ารอบมา
ก็ดีใจครับก็ทำตามแผนของตัวเองเข้ามาค่อยๆเก็บมาเรื่อยๆครับ
ค่ะ
ครับผมแล้วแผนในทีมเวฟไรเดอร์เองล่ะครับ
จริงๆพี่ปุยเขาจะสอนเทคนิคหลายๆอย่าง
ครับ
ที่แบบ คือจริงๆผมเป็นคนเล่นหุ้นซิ่งก็เอาเทคนิคพวกนั้นมาประยุกต์ใช้กับหน้าเทรดของตัวเองมากกว่าครับ
ครับ ครับผม หุ้นซิ่งอย่างนี้ต้องไปเจอกับ
ค่ะ
Data Hunter
ครับ
นะครับแก๊งนั้นก็ซิ่งพอสมควรเหมือนกันนะ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ก่อนเข้าโครงการทั้งสองท่านทำอาชีพอะไรอยู่คะ เริ่มจากทางนี้กันค่ะ
อ๋อไม่ได้ทำเลยครับเพิ่ง
ค่ะ เป็น full time
เรียนจบมาแล้วก็มา
ผู้เรียนจบเลย แล้วเล่นหุ้นมานานหรือยังคะ
ปีเดียวครับ
ปีเดียวใช่ไหมโอ้
โอ้โห
NAV 30 แล้วนะ
น่าใช่ไม่ธรรมดาฟินิกซ์ล่ะครับ
ค่ะ ค่ะ
ของชานี่คือทำงานประจำอยู่ค่ะ
ค่ะ ทำงานประจำ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ก็ยังติด top 10 นะ
อ่า
แสดงว่าไม่ธรรมดาเอาเวลาตอนไหนไปเทรดฮะ
ก็ กลับมาเราต้องทำการบ้านนะคะอย่างที่เคยบอกไปแล้วคือเราทำการบ้านของเราทุกวันแล้วก็วางแผนไว้เลือกหุ้นที่มีเทรนด์ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะในรอบสองนี้เราก็แอบมีใส่
ครับ ครับ ครับ
DW เข้าไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อเป็นการวางกลยุทธ์แล้วก็ส่วนใหญ่จะใช้ตั้งซื้อตั้งขายเอาอะค่ะ
ครับผม ครับ อ๋อแสดงว่าเราไม่ต้องมารอกราฟหรือว่าไม่ต้องมาจ้องจอใช่ไหม
ใช่ใช่ก็จะดูแค่ช่วงพักกลางวันแล้วก็ตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ถือว่าวางแผนมาดีมากนะสำหรับฟินิกซ์นะครับทาง
ค่ะ
ค่ะ
ด้านเว็บไรเดอร์ล่ะครับ
ของผมจะอยู่หน้าจอตลอดเวลา
full time เลยว่างั้น
ใช่ครับ
นะครับผม
เครียดไหมคะ
ก็เพราะ ก็
หน้าจอตลอด
ถ้าเกิดตอนร่วงไปหนักๆก็มีเครียดมากครับ
ค่ะ เคยร่วงหนักที่สุดเท่าไหร่คะในช่วงระยะเวลาการแข่งขัน
ตอนแข่งขันร่วงหนักสุดประมาณ 7% ครับ
อืมก็ไม่เยอะนะ
อ๋อ 7%ก็ถือว่ายังโอเคนะ บางๆ ยังไม่
ค่ะ
ครับ
หนักมากโอ้นี่เขาถือว่าหนักเลยนะ 7%ของเขานี่
ค่ะ บางคนนี่แบบว่า50-60เลยนะ
แสดงว่าดรอดาวต่ำมากนะครับผม
ค่ะ
แสดงว่ารักษา performance ได้ดีนะครับผม
ค่ะ
แล้วทางด้าน Wave Rider มีเล่นสินค้าอะไรบ้าง
ก็ทุกสินค้าเลยครับ
นอกจากหุ้น หุ้น Warrant DW
หุ้น Warrant DW ครับแต่
ค่ะ
อืม
พี่ปุยจะไม่ถนัดเล่น Warrant มากกว่าครับ
อืม ครับ
ค่ะ โค้ชสอนอะไรบ้างคะทั้งสองท่านเลยค่ะ
อ่ะ เริ่มจากทางน้ำชาก่อนเลยครับ
ก็ ครูไก่จะสอนเรื่อง MM เป็นหลักค่ะ
ครับ
แล้วก็ mindset ค่ะ
อืม
แล้วก็ให้เน้นทำการบ้านค่ะเพราะว่าทุกอย่างมันเกิดจากการสร้างประสบการณ์ขึ้นมาค่ะคือถ้าเรานั่งทำอย่างเดียวไม่ปฏิบัติจริงมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะค่ะ
ครับ อืมครับ
เราก็เชื่อครูทำการบ้าน
อืม ต้องถามว่าทำการบ้านนี่ถือเป็น signature ของทีมครูไก่เลยนะ ทีม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ฟินิกซ์เลยนะ ต้องบอกว่าการบ้านนี่ทำยังไงบ้างครับ
สำหรับชานะคะ ชาจะเลือกจาก top
อืม top gainer ของวัน
gainer ค่ะ ใช่ค่ะทุกวันแล้วก็เราก็มาเลือกดูหาหน้าเทรดที่มันตรงกับเราอะค่ะ
อืมครับ อืมครับ
ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็วางแผนวาง MM ไว้ว่าไม้แรกจะเข้าเท่าไหร่ที่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม้สองแล้วก็ราคาขายประมาณนี้
ครับ อืมครับผม ครับ
ค่ะ
ค่ะ
วันหนึ่งสักกี่ตัว
ของชาจะไม่เกิน2ตัวค่ะ
ไม่เกิน2ตัวนะครับอืม
ใช่ค่ะต่อครั้ง
ค่ะ
ครับ โอ้ แน่นอนมากอ่ะ
ทางเว็บไรเดอร์เลยคะ
ทางเวลไรเดอร์ล่ะครับ
ของผมพี่ปุยก็จะสอนในเรื่องของหุ้นที่พักตัวครับว่าต้องลงมาประมาณเท่าไหน
ค่ะ
อือฮึ
มันถึงจะมีโอกาส break high ขึ้นไปได้
อื
อ
ครับ
ม
ืมครับ
พอเอามาใช้กับหุ้นซิ่งที่ระเบิดขึ้นไปแรงๆผมก็จะรอให้มันร่วงลงมาก่อนครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าไม่หลุดก็เข้าไปช้อนซื้อแล้วก็ถ้าเกิดหลุดมาช่องหนึ่งก็ cut เลยก็คือ
อืมคือ
cut ต่ำมากครับใช่ครับ
stop loss เร็วมาก
แล้วมีวิธีทำการบ้านยังไงบ้างคะ
ใช่ไหมฮะ
ก็เลือกหุ้นจาก Top Gainer เหมือนกันครับ
ค่ะ
ว่า
อืม
แล้วยังไงต่อคะ
ตัวไหนติด Top Gainer เยอะๆก็เอากลับเข้ามาทำการบ้านครับ
อืม อ๋อ เอาเข้า watchlist ไว้ก่อนแล้วก็
ครับ
ค่ะ
มาทำการบ้านตอนเย็นหลังตลาดปิด
ใช่ครับ
ทั้งสองท่านได้อะไรจากโครงการ Super Trader Thailand ไปบ้าง น้ำชาก่อนครับ
สำหรับชานะคะก็คือตอนที่เราเทรด
ครับ
ก่อนจะเข้าโครงการเราไม่ค่อยมีหลักการนะคะไม่รู้จัก
ครับ
MM
อือฮึ
แล้วก็ mindset เรานี่ยอมรับว่าพังค่ะเวลาเราเสียมากๆแล้ว
ครับ ครับ
เราเป๋เราก็ไม่อยากจะเทรดแล้วแต่พอเข้ามาอยู่ในทีมครูไก่แกสอนเรื่องการวาง
อืมครับ
MM ซึ่งชามองว่ามันสำคัญมากแล้วก็การ
ครับ ครับ
stop loss
ครับ
ซึ่งมันก็สำคัญที่สุดเช่นกันค่ะมันจะทำให้เรา
ครับ
mindset ไม่พังแล้วก็ทำให้เราอยู่ในตลาดได้แบบยั่งยืนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ได้เพื่อนด้วย
อืม อืม ครับ เยี่ยมเลย ปุ๊กนะครับ
ขอต้องบอกว่า ก่อนเข้ามาในโครงการครับพอร์ตผมเละเทะมากเลย
ครับ พอระเบิดมาแล้วนั่นเองครับ
คือใช่ครับ ก็พอเข้ามาในโครงการก็ได้ความรู้มากมายจริงๆครับ
อืมครับ
ค่ะ
ทั้งการเลือกหุ้นการวางเงินหลายๆอย่างครับเอามาประยุกต์ใช้กับการเทรดของตัวเองได้ดีขึ้นเลยครับ
ครับ
หวังถึงตำแหน่งแชมป์กันไหมคะ
อ่า
ต้องบอกว่ายังไม่หวังครับตอนนี้เพราะว่าไปดู Best NAV ของแต่ละคนพวกพี่ๆเขาก็เก่งๆกันทั้งนั้นนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ และน้องชาล่ะ
สำหรับ สำหรับชาใช่ไหมคะชาหวังไว้ว่าให้ติด1ใน8อะค่ะ
อ่า
สำหรับแชมป์มันเป็นโบนัสของชาค่ะถ้าได้
นี่นะครับ
ก็ต้องตามลุ้นกันตามเชียร์กันทั้งสองทีม
ใช่แล้วครับผม มีสิทธิ์เข้ารอบทั้งคู่นะครับติดตามลุ้นกันนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆทั้งสองท่าน
ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็ติดตามลุ้นกันได้นะครับที่เว็บไซต์ supertrader.co.th และแฟนเพจ Super Trader Thailand นั่นเองครับ
ค่ะช่วยกันลุ้นช่วยกันเชียร์นะคะในช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้ติดตามทาง Nation TV นะคะช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะคะเราทั้ง4คนและทีมงานลาไปก่อนพรุ่งนี้พบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ